กราบเรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางชนกานต์ เหลาแตว ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนถนนหักพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ นำเสนอผลการปฏิบัติงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการชั้นเรียนยอดเยี่ยม กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการรูปแบบมีใจ เพื่อส่งเสริมจิตบริการของนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนถนนหักพิทยาคม จังหวัดบุรีรัมย์ ผ่านการคิด แก้ปัญหา และสร้างสรรค์นวัตกรรมสู่สังคม เมื่อมีใจ สิ่งดีๆ ก็สร้างได้ให้สังคม ขั้น M Make ทำความเข้าใจ
เราได้มีการออกไปเยี่ยมผู้ป่วยผู้สูงอายุและผู้พิการ
นำปัญหาจากสถานการณ์ในชีวิตประจำวันจริง
ซึ่งจากที่เราเห็นในเบื้องต้นก็ทำให้เราทราบว่า
มาท้าทายนักเรียน ระดมความคิดเห็นในการแก้ปัญหา
ท่านอยู่อย่างโดดเดี่ยวค่ะ และต้องการกำลังใจ
โดยในครั้งนี้
เมื่อเราไปแล้วเป็นการช่วยสร้างกำลังใจให้กับผู้ป่วย
นำเรื่องสุขภาพผู้สูงวัยในชุมชน
และก็เป็นการคลายเหงาให้กับท่านอีกด้วยค่ะ
ซึ่งเป็นปัญหาจากบริบทจริง
ซึ่งถือว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์ให้กำลังใจมีความมุ่งมั่น
ขั้น E Engage สร้างความสนใจ
ตั้งใจและทำให้ยั่งยืนต่อไป
การรวบรวมข้อมูลจากผู้สูงวัยในชุมชน
มีน้องๆจากถนนหักพิทยาคมจะออกไปนวดฝ่าเท้าให้กับผู้ป่วยผู้สูงอายุในชุมชนรอบๆ
ระบุประเด็นปัญหาที่น่าสนใจ และมีความเป็นไปได้ที่นักเรียนจะมีส่วนในการแก้ปัญหา ประเด็นปัญหาที่สนใจคือ การแก้ปัญหาการปวดเมื่อยของร่างกาย ต้องการผ่อนคลาย ขั้น J จิ๊กซอว์ร่วมมือเพื่อความสำเร็จ นำข้อมูลที่มีปัญหา มาผ่านกระบวนการคิดร่วมกัน ทำให้นักเรียนเกิดแนวคิดในการสร้างนวัตกรรมนวดฝ่าเท้า นักเรียนร่วมกันออกแบบนวัตกรรม และถ่ายทอดความคิดออกมาเป็นภาพร่างสามมิติ ขั้น A Active ลงมือทำ สร้างนวัตกรรมและประเมินชิ้นงานอย่างมีส่วนร่วม ทั้งนักเรียน ครูในโรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน เพื่อปรับปรุงและพัฒนานวัตกรรมที่ใช้ได้จริงและมีคุณภาพ ขั้น I Interactive มีปฏิสัมพันธ์กับชุมชน เผยแพร่ผลงานสู่ชุมชน นำปัญหาในชุมชนมาสร้างการเรียนรู้ในห้องเรียน จนเกิดเป็นนวัตกรรมที่ส่งผลไปแก้ปัญหาให้คนในสังคม เป็นการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน เผยแพร่สู่สังคม ทั้งระดับท้องถิ่น ภูมิภาค และประเทศ จากการบริหารจัดการในชั้นเรียนด้วยกระบวนการมีใจ ที่ใช้รูปแบบบูรณาการ ทั้งเนื้อหาวิชาและกระบวนการ กิจกรรมมีความหลากหลาย ส่งเสริมให้นักเรียนทั้ง Head Hand Heart ความคิด ลงมือปฏิบัติ และจิตใจ จึงทำให้สามารถส่งเสริม ช่วยเหลือนักเรียนเป็นรายบุคคลได้
ความพึงพอใจนะคะ ก็คือตอนที่ขึ้นไปเหยียบนะคะ รู้สึกดีมากเลยค่ะ แล้วก็มันมีแสงไฟนะคะ เพิ่มความตื่นเต้นให้เราแล้วก็เสียงค่ะ เสียงเนี่ยทำให้เรารู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้เหยียบค่ะ ก็คือเราสามารถเปลี่ยนได้หลายเสียงด้วยนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็
สร้างความหมายของการเรียนรู้ ตามความสามารถ ความสนใจและศักยภาพของนักเรียน เพื่อความเข้าใจตนเอง และการใส่ใจชุมชน ตระหนักในหน้าที่ของตนเองว่า เป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาในสังคม ที่มีความซับซ้อน
ขั้นตอนแรกให้คุณแม่นำ
จึงไม่สามารถใช้ศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่ง
เท้าเหยียบที่นวัตกรรม
มาแก้ปัญหาได้ แต่ต้องอาศัยองค์ความรู้และจิตบริการ
จากนั้นให้คุณ
จึงจะสามารถแก้ปัญหาในสังคมได้ บูรณาการกระบวนการเรียนรู้ในรายวิชาออกแบบและเทคโนโลยี ร่วมกับกิจกรรมชุมนุมเฮลโลมัสศาสตร์ สืบสานนวดไทย เพื่อให้เห็นความเชื่อมโยงของการใช้ความรู้ และกระบวนการในการแก้ปัญหาให้กับชุมชนและสังคมโลก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืน SDGs จนเป็นต้นแบบและเกิดการยอมรับได้ ทั้งทางด้านวิชาการ เกิดจากหลักสูตรเชื่อมโยงสืบสานนวดไทย จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ห้องเรียนสืบสานนวดไทย Hello Massage ร่วมมือกับศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ องค์การบริหารส่วนตำบลถนนหัก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านผักหวาน ผ่านหลักสูตรการนวดฝ่าเท้า ได้รับการรับรองจากกระทรวงแรงงาน และโอฬารนวดไทย แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาไทย กับการดูแลสุขภาพ กระทรวงวัฒนธรรม จึงเป็นผลงานเชิงประจักษ์ที่แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ความสามารถในการสร้างนวัตกรรม ความสามารถในการสื่อสาร การปฏิบัติงานทั้งแบบรายบุคคล และผลการทำงานร่วมกัน การยอมรับทางสังคม เช่นการถ่ายทำการบริหารจัดการในชั้นเรียน ผ่านรายการโทรทัศน์ รายการครอบครัวข่าวเด็ก ไทยทีวีสีช่อง 3 และรายการจุดประกายความสุข ช่อง 9 อสมท ออกบูธการนำเสนอผลงานเด็กและเยาวชน ทั้งระดับท้องถิ่น การสร้างพลเมืองที่มีคุณภาพ ต้องเริ่มต้นที่มีการจัดการในชั้นเรียนที่มีความหมายและเชื่อมต่อกับชุมชน นำปัญหาจริงเข้าสู่ห้องเรียน พัฒนาการคิด การแก้ปัญหา สร้างนวัตกรรม มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคมและสาธารณประโยชน์ด้วยใจ
ความหวังอยู่ในสังคมนี้
เมื่อมีใจ สิ่งดีๆ ก็สร้างได้ให้สังคม
ของแผ่นดิน